สื่ออังกฤษคาดการณ์อนาคตของเมสันกรีนวูดว่าจะกลับมาลงสนามให้แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดภายในฤดูกาลนี้หรือไม่ เดลี่สตาร์สื่อดังของอังกฤษระบุว่าเมสันกรีนวูดกองหน้าชาวอังกฤษของปีศาจแดงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดจะยังไม่ได้กลับมาลงเล่นให้กับต้นสังกัดในช่วงที่เหลือของฤดูกาลนี้ เป็นที่เข้าใจกันว่ากรีนวูดถูกตั้งข้อหาข่มขืนและทำร้ายร่างกายอดีตแฟนสาวเมื่อเดือนมกราคมปี สองพันยี่สิบสอง แต่เมื่อช่วงต้นเดือนสำนักงานอัยการสูงสุดยืนยันว่าข้อกล่าวหาเหล่านั้นถูกยกเลิกเป็นที่เรียบร้อย หลังจากพยานสำคัญถอนตัวจากการดำเนินคดีก่อนที่สโมสรแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดจะออกแถลงการณ์ในเวลาต่อมาว่าจะมีการสอบสวนเป็นการภายในกับกรีนวูด ล่าสุดรายงานจากสื่อดังแดนผู้ดีระบุว่าแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดจะต้องใช้เวลาในการสอบสวนอีกนานส่งผลให้กรีนวูดไม่น่าจะกลับมาลงสนามช่วยทีมในฤดูกาลนี้ได้ทัน โดยการสืบสวนน่าจะเกี่ยวกับการสัมภาษณ์กรีนวูดเพื่อรับทราบเรื่องราวทั้งหมดจากปากของนักเตะและจะมีการนำผู้เชี่ยวชาญมาตรวจสอบสภาพจิตใจและร่างกายของดาวเตะวัย ยี่สิบเอ็ด ปีอีกด้วย ทั้งนี้ยังมีอีกหลายทางเลือกให้สโมสรต้องตัดสินใจว่าจะให้กรีนวูดกลับมาฝึกซ้อมกับทีมหรือไม่หรือหรือจะขายเขาออกจากทีมในช่วงซัมเมอร์นี้หรือยกเลิกสัญญา